สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวังดีเสมอ Channel พื้นที่เล็กๆ ที่เราได้คุยกันด้วยความเข้าใจ และอาจได้เรียนรู้วิธีใช้ชีวิตอย่างเบาใจขึ้นอีกนิด วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องคนดีคำสั้นๆ ที่บางครั้งก็ทำให้เราทั้งภูมิใจ และเหนื่อยในเวลาเดียวกัน จากหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ผลงานของโกโดะโทคิโอะหนังสือที่ตั้งคำถามแรง แต่ให้คำตอบอย่างอ่อนโยนที่สุดว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ใครๆพอใจ แค่เป็นตัวคุณในแบบที่คุณสบายใจก็เพียงพอแล้ว เริ่มที่ข้อคิดแรก การเป็นคนดีไม่ควรต้องแลกกับความสุขของเราเอง โกโดโทคิโอะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงภาระของคำว่าคนดี เขาบอกว่า หลายคนเติบโตลงมากับความคิดว่าเราต้องช่วยทุกคน เราต้องไม่ปฏิเสธใคร เราต้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง ฟังดูดีแต่ในความเป็นจริง มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่กล้าพูดความต้องการของตัวเอง เรากลัวจะดูเห็นแก่ตัว จนค่อยๆสูญเสียความสุขไปโดยไม่รู้ตัว เขาเขียนไว้อย่างเรียบง่ายแต่ชัดเจนว่า ถ้าความดีทำให้คุณเจ็บปวด บางทีมันอาจไม่ใช่ความดีอีกต่อไป การเป็นคนดีไม่ได้หมายถึงยอมทุกอย่าง แต่หมายถึงการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองด้วยเช่นกัน ข้อคิดที่ 2 เราไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกทุกคนชอบ อีกหนึ่งข้อความสำคัญในหนังสือคือ แม้คุณจะเป็นผลแอปเปิลที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบแอปเปิลอยู่ดี นี่คือคำเตือนอ่อนโยนจากผู้เขียนว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด คนที่ไม่เข้าใจคุณอาจมองว่าคุณเห็นแก่ตัว แต่ในขณะเดียวกันคนที่เข้าใจคุณจะมองว่านั่นคือการรักตัวเอง ดังนั้นจงเลือกอยู่กับคนที่เข้าใจ ไม่ใช่พยายามพิสูจน์ให้คนที่ไม่เข้าใจคุณยอมรับ ข้อคิดที่ 3 การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องผิด โกโดโทคิโอตพูดถึงประเด็นที่หลายคนกลัวที่สุด คือการพูดคำว่าไม่ เขาบอกว่า คนดีมักกลัวคำว่าไม่ เพราะคิดว่ามันทำร้ายคนอื่น แต่จริงๆ แล้วมันคือการปกป้องหัวใจของเราเอง การปฏิเสธไม่ได้แปลว่าเราใจร้าย แต่มันคือการรู้ขอบเขตของพลังใจตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกปัญหาของคนอื่น เพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะพัก มีสิทธิ์ที่จะเลือก คนที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดที่เราเลือกดูแลตัวเอง ข้อคิดที่ 4 ความสุขไม่ได้เกิดจากการถูกรัก แต่เกิดจากการรักตัวเอง ผู้เขียนบอกว่า คนดีส่วนใหญ่มักรอให้คนอื่นเห็นคุณค่า แต่ลืมมอบคุณค่านั้นให้ตัวเองก่อน เราอาจทำดีเพราะอยากได้รับการยอมรับ แต่สุดท้ายมันจะทำให้เรากลายเป็นนักแสดงมากกว่าตัวเอง โกโดโทคิโอะชวนให้เรากลับมามองว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน โดยไม่ต้องรอใครมาบอกว่าดีหรือไม่ดี เมื่อเรารักตัวเองอย่างจริงใจ เราจะไม่ต้องใช้ความดีเพื่อซื้อใจใคร และนั่นแหละ คืออิสรภาพที่แท้จริงของหัวใจ และข้อคิดสุดท้าย เลิกเป็นคนดีในสายตาใคร แล้วเริ่มเป็นคนดีกับตัวเอง ท้ายที่สุดหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราเห็นแก่ตัว แต่มันสอนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนจะมอบสิ่งดีๆ ให้คนอื่น เพราะถ้าเราไม่รักตัวเองก่อน ความดีที่เรามอบให้ใคร ก็จะกลายเป็นภาระไม่ใช่ของขวัญ โกโดโทกิโอทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า อย่าใช้ชีวิตเพื่อให้ใครรัก แต่อย่าใช้ชีวิตให้เรารักตัวเองในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าข้อคิดจากเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข จะช่วยให้คุณกล้ากลับมารักตัวเอง และยิ้มให้ตัวเองได้ แม้ไม่มีใครเข้าใจจำไว้นะครับ คุณไม่ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาใคร แต่คุณสามารถเป็นคนที่ดีที่สุดในหัวใจของตัวเองได้เสมอ หวังดีเสมอ Channel หวังดีกับคุณเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ